คือกรณีคุณสุรเชษฐ์เนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ออกคำสั่ง ให้ออกจากราชการไว้ก่อน ซึ่งการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนเป็นการสั่งตามแบบที่เคยสั่งกันมาในอดีต คือสั่งตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสองพรบตำรวจแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยห้า แต่อย่างไรก็ตามในพรบตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่ล่าสุด สองพันห้าร้อยห้า เนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมันได้เพิ่มมาตราไว้แบบมาตราหนึ่งว่า ในกรณีที่การสั่งให้ตำรวจออกจากราชการไว้ก่อน ไปกระทบต่อสิทธิประโยชน์ของบุคคลนั้น การสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน จะต้องกระทำโดยคำแนะนำหรือเสนอแนะจากคณะกรรมการสอบสวน ทีนี้เรื่องนี้ปรากฏว่าณวันที่สิบแปดเมษายน มันมีการออกคำสั่งสามคำสั่งติดต่อกัน หนึ่งคำสั่งเรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กลับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คำสั่งที่สองที่ตามมาติดๆคือคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน และตามมาด้วยคำสั่งที่สามติดกันเลยคือการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนทันที ซึ่งมันก็เป็นปัญหาได้มีการส่งเรื่องนี้ไปหารือคณะกรรมการกฤษฎีกา คณะกรรมการกฤษฎีกามีมติสิบต่อศูนย์เห็นเป็นเอกฉันท์ว่าการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนที่กระทบต่อสิทธิและหน้าที่ อย่างเช่นกรณีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นมันกระทบต่อสิทธิหน้าที่เพราะว่า ถ้าออกจากราชการไว้ก่อนจริงเงินเดือนก็ไม่ได้เงินประจำตำแหน่งก็ไม่ได้เงินเพิ่มก็ไม่ได้รถประจำตำแหน่งก็ใช้ไม่ได้ป้ายก็ต้องถอดกลับบ้านรวมทั้งสิทธิในการที่จะได้รับการพิจารณาเลื่อนตำแหน่งในโอกาสต่อไปก็ไม่ได้แสดงว่าเป็นการเสียสิทธิประโยชน์จึงต้องทำโดยคำแนะนำหรือเสนอแนะของคณะกรรมการสอบสวน แต่ปรากฏว่าเรื่องนี้ไม่ได้ผ่านคณะกรรมการสอบสวนคณะกรรมการสอบสวนตั้งปั๊บก็ออกคำสั่งปลดปุ๊บติดกันอีกฉบับหนึ่งทันที กฤษฎีกาจึงเห็นว่า ไม่ถูกต้องและไม่ชอบธรรมก็สมควรไปจัดการแก้ไขเสียให้ถูกต้องหรือจะเปลี่ยนใจดำเนินการยังไงก็สุดแท้แต่เป็นอำนาจของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะดำเนินการต่อไป เพราะฉะนั้น สถานภาพของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็คือขณะนี้ ยังอยู่ระหว่างรอนำความกราบบังคมทูล ซึ่งการที่จะนำความขึ้นกราบบังคมทูลให้ออกจากราชการไปก่อนนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็จะต้องมีการตรวจสอบว่าได้ทำถูกต้องตามระเบียบขั้นตอนของกฎหมายหรือไม่ ขณะเดียวกันพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็นำเรื่องไปฟ้องต่อคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรม ของตำรวจ ซึ่งก็มีของเขาอยู่ชุดหนึ่งก็กำลังพิจารณาอยู่แล้วด้วย เรื่องทั้งหมดที่จะชี้แจง ก็เป็นไปดังนี้ถ้ามีคำถามอื่นใดก็จะได้ตอบให้ท่านทราบต่อไปครับ เราใช้คำว่า ส่งกลับไปไม่ได้เพราะว่ากลับไปตั้งแต่วันที่สิบแปดเมษายนแล้ว แต่กรณีคุณต่อศักดิ์นั้นเราใช้คำว่าส่งกลับไปได้ส่วนจะส่งกลับไปวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็แล้วแต่คำสั่งนายกออกมา